สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง คนกับหัวก็ฟื้นครับ หลังจากที่เดินทางกลับมาจากเชียงราย มื้อนี้ผมสิเอาเจ้าถุงเงินนะครับ ออกไปหาแต้ม บ่ได้ไปไกลหรอกครับพี่น้อง ไปแถวอ้อมแอมโรงเรียนนั่นแหละ แต่ว่า อ่า ไปหม่องที่เคยไปอยู่ดอก แต่ว่าสิเป็นจั่งใดอากาศครึมๆคือฝนสิตกนะครับ ผมสิเอาเจ้า นำขบวนไปนำนะครับ ไปเป็นพี่เลี้ยง เอานำขบวนไปเป็นพี่เลี้ยง เอาถุงเงินไปเป็นนักเรียนนะครับ ไปเป็น อ่า นกฝึกนั่นแหละครับ ครับพี่น้องมาฮอดไม้แล้วครับ ข้างเทศบาลนะ ผมสิใส่เจ้า ถุงเงินไว้นี่ แล้วก็สิพาเจ้านำขบวนไปเลาะสายไฟจักคราวครับพี่น้อง รอลุ้นนำกันครับว่าสิมีแต้มบ่ครับผม เจ้าถุงเงินครับพี่น้อง เอาแล้ว ใส่ข้างทางเลยครับ เจ้านำขบวนอยู่หั้นนะครับ อยู่อยู่คนละซอย ส่วนเจ้าถุงเงินอยู่นี่พี่น้องใกล้ๆคนนี่ ผมว่ามันสิบ่ขันข้างทางนะครับขันอยู่ กำลังเงียบ เจ้าถุงเงินอยู่หั้นพี่น้อง เป็นพี่เลี้ยงให้ถุงเงินนะครับ ใส่ใกล้ๆกัน นี่ใส่ข้างทางเลยเด้อครับนี่ เล่นเมืองในมันเล่นเมืองได้บ่ได้ต้องรู้แล้วครับพี่น้อง ต้องฝึกครับนกป่า เจ้าลอเจ้าปีกแก้วผมก็ฝึกจั่งซี้ล่ะ แต่กี้ก็ได้ พอดีเปิดไว้สองพันห้าหลุดจองนะครับ ผู้ผู้สิรับบ่พร้อมนะ แสดงว่านกอยากอยู่นำพี่น้อง <laughs> ฮอดมื้อนัดแล้วบ่โอนก็เลยว่าคันซั้นก็บ่เป็นหยังครับซั้นดอก โอกาสหน้าจั่งว่ากันใหม่ ผมก็สิฝึกต่อนะครับ มื้อนี้ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าเอานกมาฝึกนะ สายเมืองก็เหนียวกันเดะครับนี่ ไม้ที่สองแล้วสำหรับเจ้านำขบวน เจ้า ถุงเงินก็ไม้สองครับ ไม้แรกใส่อยู่ข้างข้างผมซ้ายมือนี่ ไม้สองผมเลยไปใส่หั้น ก็เล่นทั้งสองไม้ครับพี่น้อง โอเคอยู่ จากนกดินดิ้นนะครับนี่ มาอยู่นำก็ทำฟอร์มขึ้นมา มื้อนี้บ่ได้ไปสายป่านะครับ ใส่สายเมือง เดี๋ยวผมสิเยาะ อ่า ย้ายเจ้านำขบวนก่อนครับพี่น้อง เพราะว่ามันขันโยนแล้วครับ แสดงว่าบ่มีนก แต่ว่าสิใส่เจ้า อั่น ถุงเงินถิ้มไว้นี่จักคราวจั่งกลับมาเบิ่ง เสียงเหี้ยครับ เราสิพานำขบวนไปจักไม้ก่อนพี่น้อง เอ้า ดิ้นแล้วบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าถุงเงินอยู่นี่ก่อนครับ กำลังเหียกเลยครับ อยู่ข้างทางส่ำนี้สายป่าบ่ต้องสืบพี่น้อง เขาเจ้าถามอยู่ว่าอาจารย์เล่นป่าดีไหมว่าซั้น คันเล่นเมืองได้ผมว่าต้องเล่นป่าได้ครับ อยู่ใกล้คนมันยังเล่นนะครับ ก็ผ่านบททดสอบแล้วครับ เอาอีกจักไม้ก็จั่งสิกลับห้องพี่น้อง ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ เอานกมาฝึกนะ เหียกอยู่ตลอดเวลาเลย ไม้ที่สองนะครับถุงเงินนี่ เดี๋ยวพาเจ้านำขบวนไปจักสามไม้ก่อนครับ นกอยู่นี่นี่เสียงดีดีพี่น้อง คือมันนกเขาเจ้าเลี้ยงอยู่นี่ มาเหียกคารมดี นี่ครับนี่ ฟังเสียงคือลูกผสมนี่ล่ะ เที่ยงกับนกผมแล้วพี่น้องมื้อนี้ ภาวนาว่าให้เป็นนกป่านะครับ ผมแต่ว่าเหลียวเบิ่งฟังเสียงมันคือจั่งนกอยู่ในกรงนี่ล่ะ ครับกลับมาใส่ค้อนเก่าค้อนข้างๆเจ้าถุงเงินนะครับพี่น้อง เอาไม้นี่แล้วก็ลงแล้วครับ เพราะว่าเริ่มสวยแล้ว เขาเจ้าเริ่มตื่นนะครับคนก็ได้ย้านเขาเจ้าด่า เอาเงียบแล้ว ไม้ที่สี่ครับพี่น้อง บ่หันนกบ่ได้เหยียบปลายค้อนพี่น้อง นกเหยียบหั้น เงาๆนะครับ มันเลยบ่ลั่น บ่เป็นหยังครับ แต่ว่านกเขามาหาเราบ่หั้น <laughs> เราสิพากลับไปห้องพี่น้อง สำหรับ เจ้าถุงเงินนะครับ นิ่งดีครับนิ่งดี ผมบ่รู้ว่านกเขาเดะพี่น้อง ผมย่างไปผมจั่งเห็น เรียบร้อยครับผม อาจจะเป็นนกแม่นะครับเพราะว่าเขาไปบ่คู่นะครับมีแต่ยับเขายับเขา บ่ถึงห้านาทีครับควันนี่พี่น้อง ใส่แล้วผมก็ย่างมานี่ไหมครับกำลังสิมาเอาเจ้า ถุงเงินขึ้นไหมครับ ก็เรียบร้อยครับผม ปลดล็อกให้เจ้าของได้แล้วครับเจ้านำขบวน ครับบ่หันก่อนสิเอาลงมาผมก็บ่ฮู้ว่านกมันเข้านะพี่น้องแต่ว่าปัญหาคือ มันเข้าหม้องนี้ครับนี่นกมันมาเหยียบนี่นกป่านี่ มันมาเหยียบซื่อนี่นะครับที่พี่น้องเห็นในคลิปนั่นน่ะผมก็บ่ฮู้ว่านกอยู่หั้นเดะ คันมันเหยียบนี่มันก็สิลั่นแต่ทีแรกนะครับ ก็บ่เป็นเที่ยแรกครับที่ที่นกเข้าจั่งซี้ ผมเอาเจ้าเพชรสารคามไปใส่อยู่โรงเรียนนะครับใส่เทิงรังนกตอนนั้นที่พี่น้องได้เบิ่งคลิปเนาะ มันสิย่างวนตุ้มเลยครับเหยียบแต่แถวนี้ เหยียบแต่ซื่อเหง้าค้อนนะครับมันบ่มันบ่ลั่น แต่บ่หั้นถ้าเป็นเพนียดสองหน้า เรียบร้อยครับ เพราะระบบกลไกมันบ่คือกันอันนี้มันเป็นระบบไกปืนนี่พี่น้องเห็นบ่ มันสิแข็งคักนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ ผมว่าคันเป็นเพนียดหน้าเดียวหรือว่าเป็นเพนียด สองหน้าบ่หั้นเรียบร้อยเลย ผมบ่รู้ว่านกมันเข้าเพราะว่าผมบ่ได้ยินเสียงเจ้าถุงเงินนะครับแต่ว่ามันผมไปเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวมันลงขยับนะมันกำลังขยับปีกตึบๆๆๆอยู่ อารมณ์มันยังมาค้างอยู่ข้างล่างอยู่ครับตอนสิเอาลงมา นี่ขันคามือพี่น้องเล่นให้เห็นเลย ครับ ถ้าบ่มีผู้เอานี่คิดว่า อยู่นำกันไปอีกโดนนี่สิเก่งไปหน้าอยู่พี่น้อง เพราะว่าพาไปต่อข้างทางขันเล่นทั้งสองไม้นะครับมื้อนี้สองไม้เดะเจ้าถุงเงิน นำขบวนไม้ที่ห้าครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเจ้าอั่นถุงเงินไปขึ้นต้นถุงเงินขึ้นไปขึ้นต้นไม้ก่อนครับ จั่งสิมาเอานำขบวนลง ให้มันห้อยอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ครับใส่มินิแล้วพี่น้องจักหน่อยจังสิยับไปใส่ต้นผักเกษตรนะครับ เป็นการฝึกนกฝึกไปข้างทางคือเก่าแล้วครับ ไม้ที่สามครับเจ้าถุงเงินมื้อนี้พลาดแต้มไปอีกทีหนึ่งโอ้เสียดาย เข้าทางมันเข้าเหงาโพดพี่น้องกันเข้าไปปลายบินๆนี่เพลียแล้วล่ะครับ แล้วพาพี่น้องไปเอาเจ้า นำขบวนลงกันครับเป็นครั้งแรกที่ต่อสายไฟได้เฉลยนะครับนำขบวน ไม้ที่ห้าพี่น้องมื้อนี้ เป็นนกแม่แล้วมั้งครับเขามาอย่างนกดงเขาไปหาพะเนียดรถ เก็บแต้มมาจากของได้อีกทีหนึ่งนะครับ เจ้านำขบวนนะ เป็นการออกฝึกชั่วโมงนิดๆพอดีพี่น้องมื้อนี้ ครับ เจ้านำขบวนกับเจ้าถุงเงินนะครับ ที่จริงมื้อนี้ผมว่าสิไปหาน้องชายแล้วก็เลยโอ้บ่ไปดอกกันดอกนกก็บ่ทันหาวนะครับทางพุ่น ถ้าขนาดอยู่เมืองกรุงก็เหนียวๆอยู่ครับนกเขาคู นี่ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับนกแม่พี่น้องนกแม่ให้มันไปขยายพันธุ์ต่อไปครับ ไปครับขึ้นสู่ธรรมชาติ ต่อเชิงอนุรักษ์ครับ ครับ เอากรงลงมาเทขี้พร้อมแล้วก็ สิใส่กรงขึ้นไปครับบัดนี้เอาพะเนียดไว้หลัง พอหอมปากหอมคอครับบัดนี้หาไม้นะครับได้แต้มไม้ที่ห้า ส่วนถุงเงินเอา ส่วนถุงเงิน สามไม้พี่น้องแต่น้อยก็เสียวลงแล้วครับเพอลมแห้งนะยานมันลม ยานสาวลมครับ เดี๋ยวฝนตก เป็นนกเก๋าแล้วครับผมนกต่อกระโจมนกต่อพะเนียดอายุประมาณห้าหกปีแล้วจะเลยหลักร้อยบวกนะครับตัวนี้ผมนำมามันแบ่งมาจากอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ผมเอาจากพี่หยงมาในราคา อ่าสามสิบเก้าพี่น้อง เพิ่นห้องสี่พุ่นละเพราะว่าแต่ราคาทุนเหมือนกับสามพันห้านะครับเพิ่นขอค่ารถสี่ร้อย อันนี้บ่ทันรวมค่ารถเจ้าของขี่รถไปเอาเด้นี่จากบ้านไปหาบ้านกูกาสิง ครับก็เลยเปิดเปิดใน ในราคาสามสิบเก้าไปนั่นแหละพี่น้องนะครับ เรื่องเก่าบ่ต้องห่วงครับนี่ถ้ามีโอกาสผมสิพาไปเที่ยวไปเที่ยวป่าภูเขานะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ไปพี่น้อง หาทีมงานก่อนครับแถวนี่ล่ะปากช่อง โคราชแถวสระบุรีแถวอ่าลพบุรีนี่แหละครับ อาจารย์ชูศักดิ์ผู้เพิ่นเฮ็ดพะเนียดอยู่อำเภอ โคกสำโรงเพิ่นก็บอกไปยามเพิ่นอยู่ ก็บ่ทันมีเวลาไปครับให้มีนกเก่งๆจักตัวกันครับตอนนี้มีแต่นกฝึกอะนะเจ้าถุงเงินก็บ่ทันพอสิไปได้ แต่มื้อนี้ก็สามไม้แล้วครับไม้ที่สามกำลังขึ้นอยู่นี่ก่อนสิเอาลงนะครับ สี่ไม้พุ่นล่ะผมสิย้ายไปใส่กกผักเกษตรอีกจักไม้แล้วจั่งสิเอาลงครับ ครับ ตอนนี้ดินเอียดบ่ทันมีเด้อครับพี่น้องมีแต่ว่ามีออเดอร์สั่งเข้ามาแล้วล่ะครับสองท่านนะครับท่านละสองกิโล เดี๋ยวออกพรรษานะครับบ่เกินวันที่สิบห้าตุลาผมสิเมื่อบ้าน เดี๋ยวจัดส่งให้ เอฟ ซี ก็แล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านเอามาบ่หันหมดครับเอามาสองกระสอบหมดแล้ว เดี๋ยว ออกพรรษานะครับ น้ำก็สิลงจักหน่อยก็สิพอได้ส่งอยู่ดอกครับผม เอ้าเพิ่นนี่ไหม คือคักแท้ นกป่าคันมันเก๋าๆแล้วนี่ มาลูกผสมก็บ่ปานครับ เจ้ามิตรภาพกับเจ้าหล่อก็จั่งซี้ล่ะแต่กี้ เว้าไปนำขันไปนำจั่งซี้ล่ะครับ ตัวนี้คันแม่นมีโอกาสได้ไปสายป่าคักคักนี่หมดมื้อนี่ส่ำซิมครับพี่น้อง เพราะว่ามันเก๋าครับ นกมันเก๋า แต่ผมก็ดีใจอยู่มื้อนี้เอาถุงเงินไปฝึกนะ อยู่ข้างทางรถแล่นวุ่นๆอยู่นี่บ่ได้สนใจอิหยังนะ เหียกเสย แต่ก็เสียดายแต้มนั้นครับพี่น้อง มันเข้าผิดทาง มัน มันเข้าบ่ บ่แม่นเข้าคอนนะครับพี่น้อง มันเข้าเหง้าคอน คันแม่นปล่อยไว้อาจสิได้รึบ่ได้ก็บ่จัก เพราะว่ามันเป็นแบบนี้สองเทื่อแล้ว คือผมบอกไปเมื่อกี้นะ อยู่เพชร ตอนเจ้าเพชรสารคามใส่อยู่โรงเรียนก็เป็น นกบ่เข้าคอนครับ บ่เข้าปลายคอน เข้าเหง้าๆย่างวนตุ้ม ครับผม ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ